สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับวิชาวิทยาการคำนวณหรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูจะนำเด็กๆ ไปรู้จักกับโปรแกรม Zoom ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เด็กๆ ต้องใช้งานในทุกๆวันสำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ โดยนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ได้แก่นะคะ หนึ่ง รู้จักกับโปรแกรม Zoom ค่ะ สอง การใช้งานโปรแกรม Zoom สาม ไอคอนและสัญลักษณ์ต่างๆของโปรแกรม Zoom แล้วก็ สี่ นะคะ การส่งงานผ่านโปรแกรม Zoom ห้า กิจกรรมท้ายบทเรียนค่ะ สำหรับแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ เด็กๆ เป็นแอปพลิเคชันวิดีโอคอนเฟอเรนซ์สำหรับการประชุมทางไกล ผ่านคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน ก่อตั้งโดยชาวจีน ภายหลังเปลี่ยนสัญชาติเป็นชาวอเมริกา มีนามว่าอีริกหยวนนะคะ คนนี้เลยนะคะ อีริกหยวนคนนี้แหละค่ะ เป็นคนที่พัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันตัวนี้ได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงวิกฤตโคโรนาไวรัสเนี่ยแหละค่ะเด็กๆ เรานะคะก็ใช้แอปพลิเคชันของอีริกหยวนเนี่ยนะคะในการติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็ใช้ในการเรียนออนไลน์นะคะ แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ มีหน้าตานะคะ ลักษณะหน้าตาที่แตกต่างกันของแต่ละอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ลงบนคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องใส่อะไรคะ ใส่อีเมลนะนะคะ แล้วก็ password ลงไปนะคะ เพื่อ sign in เข้าไปนะคะ หรือเราสามารถ sign in ผ่าน Facebook ก็ได้นะคะ ตัวนี้คุณครูทำหน้าจอให้เด็กๆดูนะคะ สามระบบเลยนะคะ อันนี้เป็นระบบของคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของมือถือระบบของ Android นะคะ Android เหมือนกันนะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะต้องกด sign in เข้าไปเหมือนกัน แต่ถ้าเด็กๆไม่มี ไม่มีอีเมล ไม่มีอะไรที่สามารถเข้าไปได้ เด็กๆก็ sign up ไปก่อนนะคะ ทำการลงทะเบียนก่อนเพื่อที่จะล็อกอินเข้าไปได้นะคะ หน้าตาถัดไปนะคะ เป็นหน้าตาของระบบ iOS นะคะ อันนี้เป็นคุณครูใช้อุปกรณ์ที่เป็น iPad นะคะ สีขาวๆนี่เลยนะคะ ในการที่ให้เด็กๆนะคะ จอยนะคะ Join Meeting อันนี้เป็น Join Meeting นะคะ เห็นไหม มันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ เพียงแต่ว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยใช้ระบบต่างกันก็อาจจะมีหน้าตาเมนูที่แตกต่างกันไปนะคะ ถัดไปเมื่อเรา sign in เสร็จแล้วนะคะ ใส่อีเมลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอ่ะหน้าตาของคอมพิวเตอร์ก็จะอยู่ในลักษณะนี้เด็กๆเห็นไหมคะอ่านะคะ ก็จะมีปุ่มทั้งหมด สี่ ปุ่มนะคะ ปุ่มใหญ่ๆนี้เลยนะคะ สี่ ปุ่ม ปุ่มแรกนะคะ ปุ่มสีส้มนี้คือ New Meeting นะคะ เด็กๆ กรณีของเด็กๆนะคะ ไม่ต้องไปประชุมเองนะคะ เด็กๆไม่ต้องเปิดประชุมเองเนาะ ต่อไปเด็กๆก็รอคุณครูนะคะ ส่งลิงก์ให้เด็กๆของโรงเรียนเราจะใช้วิธีการนี้นะคะ ต่อไปปุ่มถัดไปก็เป็นปุ่ม Join ถูกไหมคะ ก็คือกดเข้าไปร่วมประชุมนะคะ ต่อไปเป็นปุ่ม Schedule ใช่ไหมคะ Schedule นี่เป็นตารางนะคะ ตารางสร้างห้องในการประชุม แล้วก็ปุ่ม Share Screen อ่า เด็กๆดูนะคะ อันนี้หน้าตาของคอมพิวเตอร์ กรณีที่เด็กๆล็อกอินผ่านระบบคอมพิวเตอร์เข้าไป ถัดไปเลยนะคะ อันนี้เป็นระบบ Android นะคะ มีอยู่ สี่ ปุ่มเช่นกัน ข้างบนเด็กๆเห็นไหมคะ มีอยู่ สี่ ปุ่มเช่นกัน เวลาที่เราใช้ทำงานใช่ไหมคะ อ่า เมื่อเราล็อกอินไปแล้วเราก็จะเห็นนะคะว่าเรามีห้องไหนบ้างนะคะ เราอยู่ใน channel ไหนบ้าง เป็นแชทไหนบ้าง อะไรอย่างนี้ก็จะแสดงหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ ถัดไปเลยก็เป็นระบบ iOS ค่ะ iOS ก็จะมีปุ่ม สี่ ปุ่มหลักใหญ่ๆ ให้เด็กๆเห็นเหมือนกัน แต่นอกเหนือจากนี้ก็จะมีปุ่มที่มีคำว่าแชทเห็นไหมคะ อ่า Android ก็มีแชทถูกไหมลูก อ่า ค่ะ แล้วก็มี Meeting ใช่ไหมคะ แล้วก็มี Contact ก็คือผู้ติดต่อเรานั่นเองนะคะ อ่า ถัดไปเลย การเข้าชั้นเรียนของ Zoom นะคะ โรงเรียนเรานะคะ จะใช้วิธีการเข้าชั้นเรียนได้ สอง วิธีนะคะ ซึ่งแผนกประถมเรานะคะ ก็จะโพสต์นะคะ อันดับแรกเลย โพสต์ลิงก์นะคะ ลิงก์ที่คุณครูได้สร้างห้องไว้นะคะ ก็คือเด็กๆสามารถกดเข้าไปในกลุ่มของตนเองที่อยู่ในโปรแกรม Zoom ใช่ไหมคะ เด็กๆกดเข้าไปแล้ว เมื่อเด็กๆกดเข้าไปแล้ว เด็กๆก็จะเห็นลิงก์ตรงนี้ เด็กๆเห็นไหมคะ อ่า ใช่เลยค่ะ เด็กๆก็กดเข้าผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลย กรณีที่เด็กๆอยู่ในโปรแกรม Zoom แล้วใช่ไหมคะ อ่า กดในห้องเรียนของตัวเอง ลิงก์คุณครูก็จะแปะไว้ให้นะคะ ล่าสุดเลย เมื่อถึงเวลานะคะ ตามตารางเรียนที่เราจัดทำขึ้นมานะคะ ที่คุณครูได้จัดทำขึ้นมา ถัดไปถ้าเด็ก ไม่มีลิงก์ใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถเปิด Facebook ใช่ไหมคะ Facebook แล้วก็คุณครูก็ได้อัปโหลดลิงก์โหลดไว้เหมือนกันนะคะ เข้าโดยวิธีที่เข้าผ่านลิงก์ผ่าน Facebook ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดไปเลยนะคะ เมื่อเด็กๆกดเข้าผ่านไปแล้ว เด็กๆตกใจแน่เลยนะคะ โอ้ยอะไรกันเนี่ย มันเป็นภาษาอังกฤษไปหมดเลย ไม่ต้องตกใจเนาะ เพราะว่าการที่ขึ้นภาษาอังกฤษอย่างนี้บอกว่า please wait the meeting host will let you in soon ใช่ไหมคะ ก็คือให้เด็กๆรอคุณครูกดยอเอ่อกดรับก่อนนะคะ กดรับเพื่อเข้าห้องเรียนก่อน ไม่ต้องแปลกใจเนาะ บางทีคุณครูเขายังไม่ได้เปิดห้องให้เราถูกไหมคะ อาจจะต้องรอให้ถึงเวลานั้นแล้วคุณครูก็จะทำการ add อะไรคะ admit ให้เรากดเข้าไปได้นะคะอ่าเมื่อคุณครู admit ให้เราแล้วหน้าตาถัดไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาแรกของคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆก็จะมีหน้าของเด็กๆขึ้นมาเลย กรณีที่คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะคะ มีกล้องใช่ถูกไหมคะ ให้เด็กๆกดนะคะ Join with video นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอยากที่จะเห็นหน้ากัน คุณครูก็อยากเห็นหน้าเด็กๆเวลาเรียนเนาะ ได้เห็นว่าเด็กๆทำอะไรอยู่นะ ตั้งใจเรียนหรือเปล่า หรือว่าเป็นยังไงคะ กำลังแปรงฟันอาบน้ำอยู่หรือเปล่าเนาะ พร้อมที่จะเรียนหรือยัง เอาแบบนี้ <laughs> เป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ให้เด็กๆกดตรงนี้ไปเนาะ เพื่อที่จะจะได้เห็นหน้าเด็กๆนะคะ ถ้าเรากด Join without video ตรงนี้เราก็ไม่สามารถเห็นกันได้เลยนะคะ ถัดไปนะคะ เด็กๆในระบบมือถือของ Android นะคะ เด็กๆก็ Join without ขอโทษค่ะ Join with video นะคะ ให้เด็กๆกดคำว่า Join with video เข้าไปนะคะ เช่นกัน คุณครูก็จะสามารถเห็นหน้าของเด็กๆได้นะคะ ถัดไปเลยของหน้าจอของ iPad นะคะ เด็กๆก็กดอะไรคะอ่าหน้าตาของ iPad มันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ เด็กๆก็กด Call using Internet Audio ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆไม่กดใช่ไหมคะ ตรงนี้เด็กๆเห็นตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูทำโน้นให้ดู อ่า ตรงนี้นะคะ เมื่อเด็กๆกดเสร็จแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนเป็นรูปของไมโครโฟน ทีนี้เมื่อเปลี่ยนเป็นรูปของไมโครโฟนแล้ว เด็กๆก็สามารถที่จะคุยตอบโต้กับคุณครูได้นะคะ อ่า ถัดไปนะคะ เด็กๆถัดไป เมื่อกดเครื่องหมายเมื่อกี้ที่คุณครูอธิบายให้ฟังแล้วนะคะ เราก็จะถึงหน้าจอที่เริ่มใช้งาน Zoom เลยนะคะ คุณครูบิ๊กทำให้ดูเนาะ ว่าหน้าจออันนี้นะคะ ของคอมพิวเตอร์เมื่อเรากดจอยเข้าไปแล้ว เราก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูของหน้าตาที่เป็นฝั่ง Android กันค่ะ อ่า ไม่แตกต่างกันมากนะคะ ไม่แตกต่างกันมาก เห็นไหมคะ หน้าจอไม่ได้แตกต่างกันมากเลย แล้วฝั่ง iPad ล่ะ ฝั่ง iPad จะต่างกับฝั่งคอมพิวเตอร์และ Android อยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเมนูของฝั่ง iPad จะขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยนะคะ อ่า เราเห็นแล้วนะคะว่าแต่ละแบบมือถือ iPad หรือคอมพิวเตอร์มีลักษณะแตกต่างกันไม่ต้องกังวลนะคะ เราก็ยังใช้โปรแกรม Zoom ได้เช่นกันนะคะ ปุ่มและสัญลักษณ์ต่างๆของโปรแกรม Zoom นะคะ สัญลักษณ์แรกเลยค่ะเด็กๆ ก็คือสัญลักษณ์ไมโครโฟนนะคะ ถ้าหากว่าเด็กๆขึ้นสัญลักษณ์นี้นะคะ แสดงว่าเด็กๆกำลังเปิดไมโครโฟนอยู่นะคะ การเปิดไมโครโฟนนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆได้ยินคุณครูนะคะ และก็เพื่อนทั้งหมดเลยในห้องนะคะ ถ้าใครที่กำลังเปิดอยู่นะคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่เด็กๆกำลังเรียนอยู่นั้น คุณครูก็จะบอกให้เด็กๆปิดไมโครโฟน แล้วก็ฟังคุณครู ดังนั้นเด็กๆต้องกดที่ปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จะขึ้นสัญลักษณ์คาดสีแดงนี้มานะคะ เด็กๆก็จะปิดไมโครโฟนได้สำเร็จนะคะ แน่นอนเลยว่าถ้าเราปิดไมโครโฟนแล้วเราก็จะได้ยินคุณครูสอนชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่มีเสียงเพื่อนมาแทรกเรานะคะ ทำให้เรามีสมาธิยิ่งขึ้นเลยนะคะ ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์ที่เป็นกล้องวิดีโอตัวนี้นะคะ เวลาที่เราเรียนออนไลน์กันนะคะ เด็กๆก็ต้องเปิดกล้องวิดีโอไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆกำลังทำอะไรอยู่ ตั้งใจเรียนที่คุณครูสอนหรือเปล่านะนะคะ เด็กๆอย่าลืมเปิดกล้องไว้ทุกครั้ง และถ้าหากเด็กๆนะคะ ไม่เปิดกล้องแน่นอนเลย กล้องวิดีโอของเราก็จะขึ้นสัญลักษณ์คาดสีแดงลงมานะคะ คุณครูก็จะรู้ได้เลยทันทีว่าเด็กๆไม่ได้เปิดกล้อง ดังนั้นเด็กๆควรที่จะเปิดกล้องวิดีโอตอนเรียนทุกครั้งนะคะ ถัดไปนะคะเป็นสัญลักษณ์ของแชทค่ะ ปุ่มแชทนี้นะคะ เมื่อเรากดเข้าไปนะคะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ ให้มีให้เราสามารถที่จะพิมพ์ได้นะคะ โดยที่เราพิมพ์ลงไปนะคะ การพิมพ์ในช่องแชทเนี่ยค่ะ เด็กๆ เด็กๆไม่ควรแชทในเวลาที่เด็กๆกำลังเรียนอยู่นะคะ มันเป็นการรบกวนเพื่อน แต่ถ้าเกิดเด็กๆมีข้อสงสัยอะไร เด็กๆก็สามารถพิมพ์ไปได้ แต่ไม่ได้พิมพ์ทั้งตลอดเวลาเลยนะคะ แบบนี้ไม่เอาเนาะ เพราะว่าคุณครูก็จะ ไม่มีสมาธิในการสอน เพราะเด็กๆก็มัวแต่แชทตลอดเลย ดังนั้น เด็กๆควรจะแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะคะ ว่าตอนไหนควรแชท ตอนไหนไม่ควรแชท สัญลักษณ์ถัดไปนะคะ เป็นสัญลักษณ์ share screen นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ สัญลักษณ์นี้ผู้สอนจะเป็นผู้ที่กด share screen การ share screen ในแต่ละครั้งนะคะ เด็กๆ เด็กๆสามารถเข้าไปเขียนหน้าจอได้ แต่คุณครูไม่แนะนำให้เด็กๆเขียนนะ เพราะว่าการเขียนหน้าจอไปใช่ไหมคะ เป็นการที่เด็กๆทำลายสมาธิเพื่อนนะคะ ดังนั้นเด็กๆไม่ควรเขียนหน้าจอเวลาที่คุณครูสอนนะคะ ถัดไปเลยสัญลักษณ์มนะคะ ก็คือจุดสามจุดนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะปรากฏขึ้นในโทรศัพท์มือถือนะคะ ที่เป็นระบบ iOS หรือว่าระบบ Android นะคะ ก็คือนะคะ มันจะกำหนดเมนูต่างๆไว้ซ่อนไว้ในสัญลักษณ์นี้นะคะ และและอันแรกเลยก็คือยกมือขึ้น อันที่สอง security ก็คือเอ่อความปลอดภัยนะคะ ช่องแชทนะคะ ช่องแชทที่ครูสอนเมื่อกี้เลย ถ้าเรากดนี้ขึ้นมา แน่นอนเลยว่ามันก็จะเพิ่มขึ้นมา meeting setting อ่า ตรงนี้เป็นการตั้งค่าการประชุม เด็กๆไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเนาะ เพราะที่เขาตั้งค่ามามันโอเคอยู่แล้วนะคะ minimize meeting นะคะ อันนี้เป็นการย่อหน้าจอลงไป ต่อไป visual background เป็นการปรับ background พื้นหลังของเรานะคะ เด็กๆสามารถลองไปปรับ background ดูได้นะ ว่าของเด็กๆอยากจะให้ background ของเราเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ disconnect audio อันนี้ไม่แนะนำให้กดนะคะ เพราะถ้าเด็กๆกดแล้วเราก็จะไม่ได้ยินเสียงนะคะ โอเค การส่งงานผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือหากคุณครูสั่งให้นักเรียนนะคะ ส่งงานนะคะ ให้คุณครูทางโปรแกรม Zoom เด็กๆคนไหนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆก็สามารถคลิกไปที่ห้องของตนเองนะคะ เพื่อที่จะส่งงานผ่านช่องแชทของห้องตนเองได้เลยนะคะ อันนี้ที่คุณครูปะเส้นปะสีแดงไว้ให้นะคะ เป็นการแทรกผลงานจากคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ แต่ที่อยู่เราอาจจะไม่ได้ไว้ที่ในคอมพิวเตอร์ของเรา เราอาจจะไว้ใน Google Drive หรือ Dropbox นะคะ เด็กๆก็สามารถเลือกเมนูพวกนี้ได้เลยนะคะ ถัดไปนะคะ การส่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตนะคะอ่าเรามาดูฝั่ง Android นะคะ Android นะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะกดนะคะ ช่องแชทของตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วเด็กๆก็กดบวกนะคะ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ เด็กๆก็สามารถที่จะส่ง ตรงนี้คุณครูปะเส้นสีแดงนี้เป็นการ เอ่อ เป็นตัวอย่างของการส่งรูปภาพนะคะ เด็กๆก็กดเข้าไปที่ Photo Album ได้เลยนะคะ เด็กๆก็กดเข้าไปแล้ว ก็เลือกรูปภาพแล้วก็ส่งมาได้เลย ส่วนในระบบ iOS นะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ iPad นะคะ เด็กๆก็กดเข้าไปในช่องแชทของตัวเองเหมือนกัน ที่เราต้องการส่งนะคะ หลังจากนั้นก็กด Photo หรืออัลบั้มนะคะ กรณีที่เราต้องการส่งรูปภาพผลงานของเราเข้าสู่ช่องแชท ช่องของห้องของเรานะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ ถัดไปนะคะ กิจกรรมท้ายคาบเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปจากคลิปนี้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆส่งรูปภาพถ่ายคู่กับอุปกรณ์ที่เด็กๆใช้เรียน Zoom นะคะ ในช่องแชทกลุ่มนะคะ ของห้องตัวเอง ห้องตัวเองนะคะ ส่งเข้าไปเลยนะคะ คุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆใช้อุปกรณ์อะไรในการเรียน Zoom นะคะ แน่นอนเลยว่าขั้นตอนคุณครูสอนมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ใครที่ดูจดคลิปแน่นอนว่าเด็กๆจะทำได้ด้วยตนเองนะคะ คุณครูรอชมผลงานของเด็กๆอยู่เนาะ ถ่ายรูปตนเองมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ หากมีอะไรผิดพลาดไป คุณครูก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ